ต้นติดเปียกก็เต็ม ต้นติดเปียกก็เต็ม
โอ้ พริก กินนำบ่ทันแล้ว
เน่าหมดแล้ว
กินนำบ่ทันแล้วพริก ดกคักพุ้นนะ สุกหล่น บักสีดา โอ้ บ่ค่อยสมบูรณ์เท่าใด พุ้นน่ะ ต้นน้อยๆ ก็ดกเต็มเลย กล้วย รอตัดประมาณหกเครือ โอ้ กล้วยเยอะครับ กล้วย กล้วยรอตัด ประมาณหกเครือ นี่คือเกษตรพอเพียงครับ เกษตรผสมผสาน อยากกินปลาก็ตึกกินแหละครับ อยู่ในบ่อเฮานี่แหละ ได้ให้พี่ให้น้องกิน กล้วยครับ โอ้ กล้วย กล้วย ใบกล้วยก็สิเอาไปห่อข้าวต้ม ห่อข้าวต้มขนมงานบุญพี่น้องวันที่ 14 ส่วนต้นกล้วยตัดแล้วก็เอาไปสับนะครับ ให้เป็นอาหารไก่ ให้เป็นอาหารปลา นี่ครับ คันกับปีกว่าๆ นิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็ผลผลิตก็เริ่มเก็บเกี่ยวได้แล้ว โดยเฉพาะกล้วยเนี่ย 8-9 เดือนนะครับ สามารถออกลูกออกผลแล้ว เนี่ย เดี๋ยวก็จะปลูกพวกบวบพวกฟักไปนำ คันขยันบ่อึดกินดอกครับ นี่ครับ คือเกษตรผสมผสานครับ เกษตรพอเพียง เกษตรมือใหม่นำ